หญิงสาวที่เริ่มมีอายุแล้วนะครับ
ครับผม
ความน่าสนใจ กำลังวังชามันก็เริ่มค่อยๆหมดไปนะครับ
ครับ
ซึ่ง
อืม
เมื่อสิ้นปี 2568เนี่ย GDP ของประเทศไทยก็
ครับ
อยู่ราวๆ 18.5 ล้านล้านบาท
อืมครับ
นะ แล้ว ก็มีการคาดการณ์ว่าใน อ่า ขออภัยครับสิ้นปี 2567ผมพูดผิดประมาณ 18.5 ล้านล้านบาทแล้วก็มีการคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจไทย
ครับ ครับผม ครับ อืม
ปี 2568 เนี้ยน่าจะโตได้ประมาณ
ครับ
2% นะครับเพราะฉะนั้นถ้า รวมกับอัตราเงินเฟ้อซึ่งก็น่าจะอยู่ประมาณ 1%นะครับปีเนี้ย
อืมครับ
คร่าวๆเนี่ย GDP ที่เป็นตัวเงินเนี่ย สิ้นปีเนี่ยมันก็น่าจะอยู่แถวๆ19 ล้านล้านบาทอันนี้คือตัวเลข
อืม
GDP ของประเทศไทย
ครับ
นะครับ ถ้าเราจะไปหาร ด้วยจำนวนประชากรที่มีประมาณ 67 ล้านคนก็จะได้
ได้
GDP ต่อหัวออกมาได้ประมาณ 200,000 กว่าบาทนะต่อคนต่อปีอะไรเงี้ย นะครับซึ่งก็ ถือว่ามันก็ยัง อยู่แค่ระดับกลางๆนะของทั่วโลกนะฮะ
ครับผม
ถ้าคิดเป็นดอลลาร์ก็ประมาณ 7,000 กว่าเหรียญนะครับ การที่เราจะไปเป็นประเทศที่มีรายได้สูงตามเกณฑ์ของ World Bank เนี่ยมันต้องมีประมาณ 15,000 เหรียญนะครับต่อคนต่อปี
อืม เยอะ
ก็คือต้องได้อีกเท่าตัวนะกว่าเราจะไปถึงตรงนั้น
ครับ
นะครับแต่ว่ากว่าเราไปถึงตรงนั้นเนี่ยปรากฏว่าเศรษฐกิจเรามันไม่ใช่ ชายหนุ่มหรือหญิงที่
เป็ดเป็ด
มีกำลังวังชาแล้วตอนนี้ตอนเราเริ่มอ่อนแรงนะการที่จะไปถึงนั้นมันก็จะ
ครับ
เหนื่อยขึ้นนะครับ
ครับ
ทีนี้ คร่าวๆก็คือเมื่อกี้ผมให้ตัวเลขไปเนี่ย GDP ปี 2568 มันจะโตขึ้นอีกประมาณแค่5แสนล้านบาทใช่ไหมฮะ จาก 18.5 ล้านล้านเป็น
อืม
19 ล้านล้านเนี่ย นะครับแต่ข้อมูลที่น่าตกใจก็คือ
ครับ
เราทำงานแทบตายทั้งปีเนี่ยนะ GDP โตขึ้น5แสนล้านบาทแต่รู้ไหมครับว่า เอ่อ รัฐบาลของเราเนี่ย ทำงบประมาณขาดดุลนะหรือไปกู้เงินมาเนี่ย นะฮะเพื่อที่จะทำให้ GDP มันโตเนี่ยใช้เงินไป8แสนล้านบาทนะฮะ
อื
แต่
ม
GDP โตขึ้นแค่5แสนล้านบาท
แต่อืม
เห็นไหมครับ
กู้เงิน 800,000
แสดงว่าเครื่อง